ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกับผมอะเดินสะดุดเอย ฝาน้ำขังเอย เดินแล้วชนนู่นชนนี่เอย นี่แค่ที่ผมเคยเจอนะครับ เท่าที่ภาพที่ผมส่งมา แต่ว่าที่อื่นเนี่ยก็น่าจะหนักกว่าที่ผมเคยประสบเจอ จากที่ได้ทำการสำรวจนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะผมมีปัญหาเรื่องของการเดินสะดุดบนทางเท้านะครับผม ก็เขาต้องการที่จะได้ทางเท้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการซ่อมน้อยลงนะครับ
ในส่วนของวิธีการแก้ไขปัญหาการเดินทางบนทางเท้าในมหาวิทยาลัยมีด้วยกันสามวิธี คือวิธีที่หนึ่งการใช้ยางมะตอย วิธีที่สองคือการทำอิฐตัวหนอนใหม่ และวิธีที่สามคือการปรับปรุงทิวทัศน์ใหม่ครับ ซึ่งเริ่มด้วยวิธีที่หนึ่งคือการใช้ยางมะตอย โดยเราจะนำยางมะตอยมาอุดตามหลุมตามบ่อ เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุให้น้อยลงครับ
การแก้ไขปัญหาอีกวิธีคือทำอิฐตัวหนอนใหม่ค่ะ เป็นวิธีที่ทำให้ทางเท้ามีความเรียบสวยงาม ลดปัญหาการเดินสะดุดได้ และเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าหากปรับปรุงทางเท้าด้วยวิธีดังกล่าวไม่เรียบร้อย จะทำให้เกิดการสะดุดได้ จึงต้องปรับปรุงวิธีการทำให้เรียบร้อย และอิฐตัวหนอนที่แตกจะต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อป้องกันการสะดุดค่ะ
การปรับภูมิทัศน์ของทางเท้า เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เกิดทัศนวิสัยของการเดินบนทางเท้ามากขึ้น ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแต่ละพื้นที่ เช่น ต้นไม้ ไม้พุ่มบนทางเท้า เสาไฟฟ้า สายไฟฟ้า สิ่งกีดขวางอื่น ๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ของทางเท้า โดยไม่จำเป็นต้องสร้างทางเท้าเพิ่มใหม่
วิธีแก้ปัญหาที่กลุ่มของเรานะคะ ได้คิดขึ้นมาวิธีแรกเลยก็คือการนำยางมะตอยเนี่ยมาปิดตามหลุมต่างๆเนี่ยจะทำให้ทางเดินนั้นไม่มีหลุมอีก ซึ่งช่วยให้ง่ายต่อการเดินทางและทำให้ไม่เกิดน้ำขัง วิธีแก้ปัญหาที่สองนะคะ คือการนำทรายรองพื้นทางเท้าให้เรียบก่อนนำอิฐตัวหนอนมาวางช่วยไม่ให้อิฐตัวหนอนขยับและทำให้ไม่เดินสะดุด วิธีแก้ปัญหาที่สามนะคะ คือการปรับภูมิทัศน์ให้ทางเท้าเนี่ยมีความกว้างเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีตามพื้นที่ เช่น การย้ายต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ออกไปพื้นที่อื่น ไม่ให้กีดขวางหรือขวางทางการจราจรและทางเท้าค่ะ
การปรับภูมิทัศน์ของทางเท้าจำเป็นต้องใช้เวลาและงบประมาณเป็นจำนวนมากในการปรับปรุงทางเท้า ถือเป็นการเซ็ตซีโร่ครั้งใหญ่ หากทำในช่วงเปิดการเรียนการสอน นิสิตจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางที่ถูกปรับปรุงจนกว่าจะสามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งต้องไปใช้ทางเท้าอื่น อาจจะใช้เวลาถึงที่หมายนานกว่าเดิม หรือไม่คุ้นชินได้ค่ะ
แนะนำให้ทำประชาพิจารณ์เรื่องแผนการปรับปรุง เพื่อจัดสรรงบประมาณอย่างรัดกุม และทำการปรับปรุงช่วงวันหยุดยาวที่มีการจราจรน้อย เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด
กลุ่มผมก็ใช้ต้องใช้ประชาพิจารณ์ที่ต้องขอความร่วมมือนิสิตและครูอาจารย์นะครับผมที่ประสบปัญหาครับ ต้องขอความร่วมมือในกัน เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาเหล่านี้ได้ พวกผมได้เปิดระบบ Traffic Fondue ครับผม เพื่อที่จะได้รู้จุดเลยว่าจุดไหนเกิดปัญหาจุดไหนตรงไหนของมหาวิทยาลัยครับ เพื่อจะได้รู้เลยทันทีว่าจุดนั้นนะครับ มีปัญหานะครับผม
ข้อดี มีทางเท้ากระจายอยู่ทั่วมหาวิทยาลัย มีช่องทางในการสัญจรมากมาย ทั้งทางเดินเท้าปกติ และทางเดินเท้าแบบมีหลังคากันฝน เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้คนที่ต้องการเดินทางโดยใช้ทางเดินเท้า ข้อเสีย ทางเดินเป็นหลุม น้ำขังตามจุดถนนต่างๆ ทางเท้าแคบเกินไป สิ่งก่อสร้างกีดขวางทางเดิน
ไอเดียต่อยอดข้อเสนอแนะ ควรขยายทางเท้าให้มีความกว้างเพิ่มมากขึ้น และปรับปรุงจุดที่มีน้ำขัง เพื่อความสะดวกสบาย รวมถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานทุกท่านครับ